กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้อยู่กับยาสีฟันค่ะ
ยาสีฟันจีเฮิร์บของเรานะครับใครมีนะครับปัญหากลิ่นปากฟันผุคราบหินปูนนะครับข้าวเหลืองจากชากาแฟตัวนี้ช่วยคุณได้กับยาสีฟันจีเฮิร์บใช้นิดเดียวคุณผู้ชมเท่าเมล็ดถั่วเขียวปัญหาทุกอย่างในช่องปากคุณจะหายหมดแน่นอนบอกเลยว่าตัวนี้จบทุกปัญหานะครับ1หลอด120 กรัมใช้ได้นาน 2-3 เดือนหลอดละ230 บาทแต่วันนี้ถ้าใครสนใจนะครับเป็นเซ็ตโปรโมชั่นเลยนะครับซื้อ 5 หลอดในราคาเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นนะครับส่งฟรีสำหรับคนพร้อมโอนสนใจโทรเลยครับ 095-718-4624 หรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะฮะ
ค่ะนะคะ
มาในช่วงนี้ไปดูคุณมิว MEYOU นิดหนึ่งครับมิว MEYOU ก็เป็นศิลปินวัยรุ่นเนาะตอนได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยแต่ออกมาเผยว่าป่วยเป็นซึมเศร้าเรื้อรังรักษาตัวมาแล้วกว่า 3 ปีนั่นเองนะครับ
ค่ะ
สำหรับหนุ่มมิวครับหลังทางแฟนเพลงหลายคนก็อดเป็นห่วงไม่ได้นะครับ
อุ้ย มาอยู่กับพี่ลูกจะได้หายเป็นโรคซึมเศร้า
เมื่ อนักร้องหนุ่มมิวนะครับหรือว่ามิว MEYOU เองถูกหามส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วนจากอุบัติเหตุไฟลวกขณะกินปิ้งย่างร้านดังนะครับเข้ารับการรักษาตัวในห้อง
หล่อเชียว
ICU ก่อนจะออกมาพักฟื้นที่ห้องปกติในเวลาต่อมาแต่ว่าล่าสุดรักษาอาการไฟลวกไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเจ้าตัวออกมาอัปเดตพร้อมกับเผยเรื่องที่ไม่เคยมีใครรู้มาก่อนว่าตัวเองนั้นป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเรื้อรังรักษาตัวมานานกว่า 3 ปีแล้วนะครับโดยระบุเนื้อหาแบบนี้บอกว่า สวัสดีแฟนเพลงที่รักทุกคนครับตอนนี้ผมดีขึ้นมากแล้วแต่ยังคงต้องนอนโรงพยาบาลอีกเป็นระยะเวลาประมาณ1 เดือนหวังว่าเร็วๆนี้คงจะได้พร้อมกลับมาทำงานอย่างสนุกสนานกับทุกคนหลายคนอาจจะทราบเรื่องที่ผมประสบอุบัติเหตุทางร่างกายจากร้านอาหารปิ้งย่างย่านทองหล่อในวันที่ 30 กันยายนที่ผ่านมา ผมขอถือโอกาสในการพักฟื้นตัวครั้งนี้ออกมาบอกกับทุกคนเลยละกันว่าผมเป็นโรคซึมเศร้าครับและได้พบว่าตัวเองเป็นมาตั้งแต่ปี 2019 แล้ว
อ๋อ
ยังเข้ารับการรักษาอย่างต่อเนื่องจนมาถึงปัจจุบันหมอวินิจฉัยว่าผมเป็นภาวะซึมเศร้าเรื้อรังนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ภาวะซึมเศร้าของผมอยู่ในขั้นที่อาจจะทำให้ผมดิ่งมากในเวลาบางเวลานะครับคิดลบมากๆหรืออยากจะทำร้ายตัวเองสุดแบบสุดขั้วไปเลยวันๆเอาแต่เศร้าอย่างเดียวเขียนเพลงไม่ออกรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าตลอดเวลาหมอบอกว่าผมจะดีขึ้นในทุกๆวันไม่ใช่แค่จากยาแต่ต้องพึ่งกำลังใจจากคนรอบข้างด้วยแต่ผมเชื่อว่ากำลังใจเยอะขนาดนี้มากขนาดนี้อีกแป๊บเดียวผมก็หายแน่นอนนะครับ
ค่ะนะคะ
ให้กำลังใจหนุ่มมิว
อืม
MEYOU ด้วยนะครับก็ตอนนั้นตกอกตกใจเหมือนกันที่โดนไฟลวกร้านปิ้งย่างไงมันบลุบไปเลยเป็นอุบัติเหตุก็ถูกหามส่งโรงพยาบาลแล้วเข้า
ค่ะ
ICU เลยนะ ตอนแรกคิดว่าจะเป็นอะไรมากหรือเปล่าตอนนี้พักฟื้นแล้วก็มาเจอกันอีกทีหนึ่งอัปเดตแล้วว่าตัวเองป่วยเป็นซึมเศร้า
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ซึมเศร้าก็รักษาด้วยหลายขั้นตอนนะคุณผู้ชมนะฮะอาจจะเป็นขั้นตอนด้วยการใช้การบำบัดจิตแล้วก็บำบัดด้วยการรักษาด้วยทางเคมีหรือว่าทางยานั่นเองซึ่งมันหายได้แต่เขาบอกว่าหายมันก็ไม่หายขาดมันก็ต้องใช้ระยะเวลาในการรักษาและคนรอบข้างสังคมรอบข้างด้วยนะครับ
ค่ะนะคะ
คุณผู้ชมครับไปดูนี่ดีกว่าครับเซ่นเบญจเพสนางเอกสาวชื่อดังป่วยขยับครึ่งหน้าล่างไม่ได้
ใครวะ
นี่ก็คือสาวปันปันไง
อ๋อเหรอ
ปันปันเนี่ยก้าวเข้าสู่เบญจเพสนะ25 ปีเกิดเหตุเมื่อ 2-3 เดือนก่อนที่ผ่านมาเนี่ยบอกว่าแบบ ช่วงของร่างกายผิดปกติไปนะเพราะป่วยเป็นเส้นปลายประสาทอักเสบขยับครึ่งหน้าล่างไม่ได้
อืม อ๋อ
กระทบงานวงการพักใหญ่เลยทั้งละครอีเวนต์ ต้อง drop หมดเลยจบหมดเลยไปหาใครไม่ได้เพราะว่ามันขยับไม่ได้ไงปลายประสาทอักเสบเนาะเหมือนอย่างที่อาการเดียวกับโรคเดียวจัสตินบีเบอร์คุณแม่เห็นข่าวใช่ไหมจัสตินบีเบอร์เป็นหน้าขยับไม่ได้นี่ก็ยังไม่หายดีเลยปันปันบอกนี้เป็นครึ่งร่างเหมือนกับพูดแล้วหน้าขยับไม่ได้เป็นด้านขวาครึ่งล่างมันขยับไม่ค่อยได้แต่ว่าตอนนี้หายแล้วมันเกิดเหตุการณ์ที่อยู่ดีๆในวันหนึ่งเราก็พูดไม่ชัดเราก็เลยดูกระจกสงสัยว่าทำไมปากเรามัน
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
ไม่ขยับเลยมัน
อืม
พูดอยู่แต่ปากมันนิ่งอะเส้นประสาทไม่ทำงานอะ
อืม ค่ะ
เลยตัดสินใจไปหาหมอที่โรงพยาบาลครับ
ค่ะ
คำแรกที่คุณหมอถามเลย
ถามว่า
ไปฉีดหน้ามาหรือเปล่า
อ๋ออ๋ออ๋อใช่เพราะมันจะเจอโบท็อกไงลูกเออเออ
ใช่แต่หนูก็บอกว่าหนูไม่ได้ฉีดหน้ามานานมากแล้ว
เขายังเด็กอยู่นะเขาจะฉีดเออเขายังเด็กอยู่นะ
เพราะว่าคนส่วนใหญ่จะเป็นเพราะว่าไปฉีดหน้ามา
ไปฉีดหน้ามาแล้วก็มันไปโดนเส้นแล้วก็มันก็ทำให้เขาเรียกว่าระบบปลายประสาทเนี่ยขยับไม่ได้
แต่ว่าหนูเนี่ยไม่ได้ฉีดหน้าเลยพอไม่ได้ฉายแล้วก็รู้ว่าเป็นปลายประสาทอักเสบ
ค่ะ
ก็รุนแรงอยู่ช่วง2 เดือนแรกนะที่รักษาอยู่ซึ่งงานก็ต้องเลื่อนไปทั้งหมดงานละครงานอีเวนต์ต่างๆบอกว่าไปพูดไม่ได้อะแล้วหน้ามันตกไปข้างหนึ่งอะ
อืมเข้าใจ
มันก็คือจะไปออกอีเวนต์ยังไงอะเขาเป็นนางเอกอะ
ไม่ได้ เออ
ใครจะไปออกสภาพงั้นล่ะ
เออ
ไม่ได้นะก็เลยพักตัวตอนนี้เริ่มดีขึ้นเริ่ม
อืม
จะกลับเข้ามาสู่เหมือนเดิมละ
ค่ะ
ในการรักษาของแพทย์นะดิ
เป็นโอมอย่างนี้เขาก็เป็นโรคปลายประสาทอักเสบนะคะ
หายไวๆนะ ครึ่งหน้า
ไม่ใช่
ตรงไหนฮะ
กีค่ะ ต้องหาอะไรกระแทกตลอดเวลาอีเนี่ย
ไม่ได้
ไม่ได้ อ่ะต่อค่ะนี่หมดแล้วค่ะต้องขอขอบคุณค่ะ
หมดแล้ว ยาสีฟันจีเฮิร์บนะครับใครที่มีปัญหากลิ่นปากฟันผุคราบหินปูนคราบชากาแฟตัวนี้ช่วยคุณได้อย่างแน่นอน1หลอด120 กรัมใช้ได้นาน 2-3 เดือนครับหลอดละ230 บาทครับแต่วันนี้มีโปรโมชั่นเป็นเซตซื้อ 5 หลอดราคาเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นส่งฟรีสำหรับคนพบโอนเอาสนใจอย่าช้าโทรเลยครับเบอร์นี้ครับ095 718 4624 หรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีก็สแกน QR Code มุมขวาหน้าจอกับยาสีฟันจีเฮิร์บครับ
จีเฮิร์บค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ